ปีนี้เนี่ยน้ำจะมาก โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาเนี่ย จะมีตลอด เพราะฉะนั้นขอให้ท่านดูแล คุณสุเทพเนี่ยปภจังหวัดย่อมาจากคำว่าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นส่วนราชการที่รับผิดชอบดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยละเอียดด้วย วันนี้เดี๋ยวเราแจกของกันเลยดีกว่านะครับขอบคุณมากครับ
ส่งให้ ท่านหัวหน้าด้วยท่านหัวหน้าครับ ส่งต่อท่านผู้ว่าด้วยครับ ครับ แล้วส่งต่อต่อนะครับส่งต่อไปเรื่อยๆครับส่งต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ส่งต่อไปเรื่อยๆครับส่งต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ส่งต่อไปเรื่อยๆครับ ครับส่งต่อไปเรื่อยๆครับแถวนี้ทั้งคนนะครับแถวนี้ทั้งคนส่งต่อไปนี้น้อยแถวนี้ทั้งคนส่งต่อเรื่อยๆครับ
รบกวนท่านมากนะครับก็ถือเป็นสินน้ำใจ ดูแลท่านในเบื้องต้น นะครับ